สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวขอพาทุกคนมาตามติดดราม่าความรัก ความสัมพันธ์ ที่แฟนๆกำลังจับตาว่ายังไง ระหว่างหนุ่มเซอร์โฟคิงจีสุทธิรักษ์ กับเมย์วาสนา นักธุรกิจสาวสาย strong คนแม่ ที่หลายคนรู้จักเธอคือเจ้าของสร้อยเพชร ที่ดาราสาวท่านหนึ่งยืมไป หลังจากที่แฟนๆแอบจิ้นเรือจี๋เมย์มาสักพัก เพราะทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย ไลฟ์คู่กันแล้ว ออกงานก็แล้ว ล่าสุดเปิดตัวธุรกิจอาหารเสริม Bioactive Plus ที่พารากอนด้วยกันอีก ทำเอาเรือจี๋เมย์แล่นฉิวกลางกรุงเทพ แต่จู่ๆก็คว่ำเรือจากทุกคน เพราะทั้งคู่ออกมายืนยันเสียงชัดว่า ไม่ได้คบกันค่ะพี่ ไม่เคยมีอะไรค่ะ sis โดยเฉพาะหนุ่มจีเปิดใจแบบชัดเจน ไม่มีโอกาสพัฒนาเลยครับ พี่เคยรู้จักใครมากเกินไปไหมครับ เรารู้จักกันมากเกินไป มันเป็นแบบนั้น โอ้โห วลีนี้ปิดจบเลยค่ะน้องจี แต่ทำงานด้วยกันบ่อยจนคนเข้าใจผิดก็ไม่แปลก เพราะมันอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่าง แม้จะเป็นแค่หุ้นส่วนธุรกิจ ปิดตำนานเรือจี๋เมย์ หรือจะรอวันกลับลำ คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่อง MyEventDiary168 ด้วยนะคะ ข่าวไหนจี๊ด ข่าวไหนเด็ด พี่สาวไม่พลาดเมาส์แน่นอน